สำหรับวันนี้อยู่กับออโซซาซูดีเฟนส์วันนี้จะเป็นยังไง ก็ต้องไปดูกันครับกับมันจนพลังของผมที่ผมจะเก่งขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์จะเป็นยังไงไปดู ตอนนี้ผมเข้ามาเพื่อที่จะไปดูตู้สุ่มว่าโทโรกิอยู่ไหมไหน ซึ่งเหมือนโทโรกิอยู่ด้วย ผมก็เลยดีใจมากผมก็เลยกดสุ่มไปทันที แล้วตอนนี้ผมก็ได้โทโรกิมาครบแล้ว ผมจะอีโวโทโรกิขึ้น ห้า ดาว แล้วผมก็สามารถอีโวมันได้ ผมก็เลยกดอีโวไปทันที บอกเลยครับโทโรกิโคตรเท่ แล้วพอผมได้โทโรกิเสร็จผมก็เอาโทโรกิไป feed เอ้ยผมก็เอาตัวอื่นไป feed ให้โทโรกิกิน เพราะว่าโทโรกิผมจะได้แรงๆแล้วนะตอนนี้ผมได้มาลงแล้วนั่น เอ่อเทสสองแบบ extreme เพื่อที่จะเอา orb ระเบิดแล้วนะ แต่ผมก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะไหวไหม ผมก็เลยมาลงได้เล่นก่อนไม่มีใครมาช่วยเลย พอลงมาสักพักผมก็เริ่มเหมือนมีโอกาสที่จะผมจะไหวอยู่ อาจจะมีโอกาสแล้วนะ แต่ก็ไม่รู้จะไหวจริงไหมนะครับ ตอนนี้ wave หกผมก็รู้สึกเหมือนจะไม่ไหว ผมก็เลยวางเด็กงูไปอีกตัวหนึ่งเผื่อจะช่วยได้เยอะขึ้นนะนะ แล้วเหมือนมันก็เหมือนจะช่วยด้วยทุกคนครับจริงๆ นี่ ผมเล่นจนมาถึงตอนนี้ผมรู้สึกว่ามีโอกาสชนะสูงมาก เพราะว่าตอนนี้ก็ wave สิบสามแล้วยังดูไหวอยู่เลย แต่พอมาถึง wave สิบห้าเริ่มมีสังลางสังหรณ์แปลกๆแล้วสิ ใช่ครับ แล้วตอนนี้มอนมันก็จะหลุดเข้าบ้านผมแล้ว ผมวางโทโรกิทวงเวลาชีวิตของตัวเองแล้วมันก็ไม่ทันเรียบร้อย ผมแพ้ ผมเกือบจะชนะอยู่แล้วอีกแค่นิดเดียว แต่ผมแพ้ ไม่ ไว้คราวหลังผมจะยกพวกมาถล่มที่นี่ แล้วพอผมแพ้จากเหตุการณ์นั้นมา ผมก็เลยจะว่าจะไปลงอินฟาร์ม damage สักหน่อย แล้วตอนนี้พวกเราก็อยู่ใน map ของโทริโกะ แล้วผมจะได้ damage เท่าไหร่ก็ต้องไปดู ตอนนี้มอนมันจะเข้าบ้านผม ผมก็เลยวางโทโรกิไว้แล้วมันก็ฟู่ใช้ไฟเก็บหมดเลย แล้วผมก็ลองมาวางโทโรกิตรงนี้แล้วก็อัพโทโรกิไป หลังจากนั้นผมก็วางโทโรกิตรงนี้เพื่อที่จะจัดการมอนได้อย่างสบายตอนแรกแล้วนะ ผมก็มาวางเด็กงูตรงนี้ซึ่งน้ำเอฟเฟกต์น้ำแข็งโทโรกิมันมาได้ไงเนี่ย จนตอนนี้ผมนั่งฟาร์มมาแล้วก็มานั่งวางเซเบอร์ทีละตัวทีละตัวแล้วนะ แต่หลังจากนี้มันก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้ว ผมก็แค่นั่งฟาร์ม damage ไป ก็เดี๋ยวผมจะตัดไปเลยแล้วกัน แล้วตอนนี้ผมจะสามารถโซโล่ได้ไปถึง wave เท่าไหร่กัน ตอนนี้ผมมาถึง wave เจ็ดสิบเอ็ดแล้ว ผมนี่ผมโซโล่ขึ้นมาถึง wave ตรงนี้ได้ไง ผมก็ยังไม่รู้เลย เดี๋ยวก็ต้องดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไง ซึ่งตอนนี้เอฟเฟกต์เมามันมาก แล้วตอนนี้ผมก็น่าจะใกล้ตายเต็มทีแล้ว โอ้โหมอนเยอะมาก มีแต่ไททันนะครับผม อืมแล้วโทโรกิแข็งมาอย่างตึงครับ แต่ว่ามอนก็เข้าบ้านไปแล้วหรือเปล่าครับ แต่เหมือนจะยังนะครับ แต่อีกนิดเดียว แต่ว่ามอนเข้าบ้านไปแล้วครับ โอ้โห ก็นะครับ การฟาร์ม เอ็กซ์ พี เอ๊ะการฟาร์ม damage ของผมก็จบไปเพียงเท่านี้ แต่ผมขอดู damage ตัวเอง ซึ่ง damage ของผมมัน เจ็ดร้อย เอ็ม ลองฟังเสียงผมเห็นลูฟี่ห้าดาวเข้าตู้ ผมก็เลยสุ่มไปสักทีหนึ่งไหน โอ้แล้วผมก็ได้ลูฟี่ห้าดาวมาบวกกับตัวอื่นด้วย แล้วผมก็ได้ลูฟี่ห้าดาวมาอีกตัว และผมก็ตอนนี้เหลืออีกขาดอยู่ตัวเดียว ผมจะสามารถอีโวลูฟี่ได้แล้ว แต่ว่าดูเพชรผมสิครับ มันเหลือก็ติดหนึ่งผมไม่รู้ว่าผมจะสุ่มได้หรือเปล่านะ เพราะผมอยากได้ลูฟี่หกดาวมาก เพราะว่าตอนนี้เหมือนโดน buff มาเลยครับ แต่ผมก็มาเลยมานั่งรับ quest ตอนนี้ผมรับ quest มามีเพชรอยู่ สี่ร้อยห้าสิบ เพียงพอที่จะสุ่มลูฟี่ได้ แล้วผมก็ลองสุ่มดูเพราะว่าผมนึกใจใจว่าจะคงไม่ได้แล้ว แล้วผมก็ได้ลูฟี่หกดาวมา เอ้ยห้าดาว แล้วผมก็สามารถอีโวขึ้นหกดาวได้แล้ว แต่ว่าต้องไปฟาร์มสักนิดหน่อยก่อนนะ ก็เดี๋ยวจะผมก็ไปนั่งฟาร์มนะครับผม แต่ก่อนอื่นผมไปเรียกคุณเจเจมาช่วยผมลงออฟ แล้วตอนนี้ก็อยู่ในการลงออฟเรียบร้อย จะเป็นยังไงครับก็ต้องไปดู ผมก็ได้วางฟาร์มบูมาที่ผมได้มาก่อนนะ แล้วเดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะทำการวางเอ่อเด็กงูลงไปนะครับผม เพราะว่าผมจะได้ช่วยคุณเจเจตีแอร์นะ เพราะว่าตอนนี้มาดาระ ตอนนี้มาดาระของคุณเจเจน่ายังตีแอร์ไม่ได้ ผมก็เลยเอาพวกนี้มาช่วยก่อนเผื่อเอาตัวแอร์จะออกมา แล้วก็อาจจะกันบ้านไม่ไหว ผมก็เลยต้องเอาพวกนี้ออกมาช่วยแล้วนะ ตอนนี้ผมนั่งฟาร์มตังไปเรื่อยๆอยู่เพื่อที่จะเอาตังทั้งหมดไปแอร์ up ให้ไอ้ลักซัดอะนะ เพราะว่ามัน up แพง แต่ damage มันก็สี่แสนนะครับผม แล้วผมก็ได้มาวางเซเบอร์ตรงนี้เพื่อที่เผื่อตอนท้ายอาจจะเหลือกำลังน้อยๆผมก็ได้ผมจะได้วาง แล้วก็เซเบอร์อาจจะฆ่าได้นะมั้ง แล้วผมได้มาวางโทรกิจตรงนี้เพื่อที่จะทำให้แข็งหมู่ตรงวงกลมตรงนั้น แล้วผมก็วางตรงนี้อีกเพราะว่า มันจะได้แข็งทั้งวงแบบดีๆแล้วนะแล้วตอนนี้การวางตัวของผมกับคุณเจเจก็ใกล้จะครบแล้วกันนะเหลือแค่ของคุณเจเจนะเหลือมาลาลาที่ยังไม่เต็มแล้วนะ แล้วตอนนี้เวลาที่โทรกิแข็งหมู่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าแบบเป็นอะไรที่แบบโคตรเท่ บอกเลยครับ มาดาระคุณเจเจยิ้มแฉ่งแข็งหมู่อย่างนี้ อือมันเท่จริงๆครับ ผมโคตรชอบเลยเวลาโทรกิแข็งแบบเนี้ย และไอตัวรักษาของผมก็น่าจะยิ้มแฉ่งเหมือนกันเพราะว่ามันตีวงโคตรใหญ่ ตอนนี้ของคุณเจเจก็ใกล้จะแพ้แล้วครับผมเพราะตัวแอร์มันจะเข้าบ้านมาแล้ว แล้วเหมือนคุณจีโน่ของคุณเจเจก็เหมือนจะทำอะไรไม่ได้เลย แล้วก็เหมือนแพ้ไปนะครับผมตอนนี้ แต่ผมแต่ผมได้ damage หนึ่งจุดสี่ บี ซึ่งมันเป็นครั้งแรกที่ผมขึ้น หนึ่ง บี ว้าว แล้วตอนนี้ผมก็มีแรงฮึดเอ๊ะไปทำลูฟี่หกดาวดูก่อนว่าขาดได้แค่ไม่กี่ตัวเองว่าจะได้ลูฟี่หกดาวแล้ว แล้วผมก็ชนะในการที่ผมไปเล่นเมืองอาราปาตานะ แล้วผมก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ผ่านไปเรื่อยๆนะครับผม เพราะว่า ผมต้องการลูฟี่หกดาว แล้วผมตอนนี้ก็สามารถดีโวลูฟี่หกดาวได้เรียบร้อยโอ้โห ผมก่อนผมจะได้ลูฟี่หกดาวมาผมก็เลยแคปรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกก่อน แล้วก็ผมจะลองเอาไปเล่นใน Infinity แล้วนะ แต่ว่าผมยังไม่มี orb แล้วสิ แต่ว่าก็น่าจะแรงอยู่เพราะผมเคยเล่นในรหัสหลักอยู่ damage เจ็ดพันเลยเริ่มต้น โคตรแรง แล้วตอนนี้ผมก็ได้ฟาร์ม เอ็กพี เอ้ยผู้ผู้พีตลอดเลยฟาร์ม damage จนเรียบร้อย แล้วผมแล้วผมก็ได้ สอง บี มาอีกแล้ว ครั้งที่แล้ว หนึ่ง บี ครั้งนี้ สอง บี ว้าว โคตรเท่ โคตรเท่ ว้าวว้าวว้าว แล้วผมก็จะไปแก้แค้นพวกเทเลสองในการเอาคุณเจเจไปถล่มพวกมัน แล้วตอนนี้ก็อยู่ในเกมที่เรียบร้อยผมเอาคุณเจเจได้วางตัวแอร์ไปทีละตัวสองตัวพวกคุณเจเจวางเจน้องผมวางเด็กงู ตอนนี้ wave สิบแล้วผมได้วางลูฟี่ไปเพราะว่าน่าจะช่วยได้เยอะขึ้นเลยเพราะว่ามันตีแอร์ได้ด้วยแถม มันโคตรแรงแล้วผมเออผมลืมบอกเลยผมไปซื้อออฟของลูฟี่มาแล้วดูจากสถานการณ์ผมคิดว่าน่าจะผ่านแบบง่ายๆแล้วนะคงไม่แพ้หรอกนะ ตอนนี้ wave สิบห้าแล้วตอนนี้เจ้าคิระโยชิคังเงะได้ออกมาแล้วแล้วตอนนี้มอนก็ออกมากันเรื่อยๆคิดว่าผมจะผ่านหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้ผมก็มีโอกาสแต่ว่าไอ้มอนสองตัวนั้นโอเคผมยังผ่านอยู่แต่ว่าคิระก็โดนจูโน่คุณเจเจแล้วก็ แพ้แล้วครับผมแล้วผมก็ได้ออฟระเบิดมาครอบครองนะครับผม อีอีนี่ครับโอ้โห <coughs> นี่ออฟระเบิดตึงๆออกครับผมได้ออฟระเบิดมาแล้วแล้วก็ได้เจ้าคิระโยชิคังเงะมาครับผมว้าว ตอนนี้ผมคุณเจเจได้มาลงเอ่มของ โดฟามิงโกเทเลสามเพื่อที่จะเอาออฟ ที่มาลดราคาครับผมรู้สึกแปลกๆเลยก็ไม่รู้แฮะสิ่งที่ผมพูดอาจจะเป็นจริงหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ผมรู้สึกแปลกๆผมว่าผมไม่น่าได้ออฟมานั่นแน่เลยหรือว่าผมจะได้กันครับเป็นกำลังใจให้ผมทีครับแล้วตอนนี้เจ้าโดฟามิงโกจะออกไปแล้วผมก็เลยขอไปดูหน้าตาสุดหล่อเราของเขาหน่อยซึ่งเขาตัวใหญ่กว่าชาวบ้านแต่ว่าผมกลับมาอีกทีเอ๋มันจะเข้าบ้านผมแล้วคุณเจเจได้วางความฝังของโจรูโน่มาแต่เหมือนน่าจะไม่ได้ช่วยอะไรแล้วมอนก็จะเข้าบ้านผมเรียบร้อยแล้วมอนก็เข้าบ้านผมแล้วผมก็ แพ้ ผมแพ้แล้วแล้วผมก็ไม่ได้ออฟว่าคราวหน้าผมจะมาถล่มพวกนี้ใหม่แล้ววันนี้ผมต้องไปแล้วนะครับบ๊ายบาย